สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบ Deep Love นะคะ อยากจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับอาจารย์เศรษฐมันนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีความสามารถมากๆเลยในการออกแบบลายผ้านะคะลายผ้าตัวนี้ก็คือผ้าลายอย่างที่เรารู้จักและคุ้นเคยกัน แล้วก็หลายๆคนก็อยากจะสวมใส่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยเริ่มรู้จักกันแพร่หลายมากขึ้นเนี่ยจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสอาจารย์ผู้นี้แหละค่ะที่เป็นคนเขียนผ้าลายอย่างนะคะ อย่างที่พี่เจี๊ยบใส่เนี่ยก็เรียกว่าผ้าลายอย่างเหมือนกัน ทีนี้พี่จะพาทุกๆคนมาพูดคุยกับอาจารย์ เพื่อจะได้รู้ว่าอาจารย์เอาแรงบันดาลใจมาจากไหน อาจารย์เป็นใครมาจากไหนนะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นเวลาสิบ สิบ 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 ปีนานขนาดไหนแล้ว วันนี้ทุกคนจะได้สัมผัสกับอาจารย์แล้วก็จะได้พูดคุยกับอาจารย์นะคะ เดี๋ยวตามพี่เจี๊ยบมาเลยนะคะ แล้วก็คนนี้คนสำคัญมากๆเลยนะคะ คนนี้คืออาจารย์เศรษฐมันนะคะ
สวัสดีครับ
ที่เจี๊ยบตั้งใจจะพาทุกๆคนมาพบนะคะ ที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังผ้าสวยๆหลายๆอย่างที่เรามีการถ่ายแบบอะไรไปเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้อยากจะมาคุยกับอาจารย์นะคะอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องให้ฟัง
ได้ครับยินดีครับ ครับ
ว่าสิ่งที่มันเป็นไปเป็นมา เอ๊ะทำไมมันถึงเกิดเป็นผ้าสวยๆแบบนี้ได้อะคะอาจารย์
ครับ ผมเป็นอาจารย์สอนศิลปะประเภทจิตรก้รรมไทยอยู่แล้ว
โอ โอ
ตอน้นี้ว่าเขาเขียนตำรา
ค่ะ
ก็ไปค้นตามตู้พระธรรมโบราณ
โหขนาดนั้นเลย
ไปค้นลายโบราณที่ปรากฏบนตู้พระธรรม
โอ
อายุประมาณร้อยสองร้อยปีนะฮะ
้
เนี่ยพอเปิดตู้มาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยู่ในนั้นก็คือผ้าลายอย่าง
อ๋อ อ๋อ
สมัยโบราณนะฮะ
ค่ะ
เขาตัดเป็นชิ้นเพื่อไปห่อพระพระคัมภีร์ไว้ถวายวัด
อ๋อ
ทีนี้พอเราเจอภาพนั้นก็ถ่ายเก็บมาแล้วเก็บเป็นตำราเรื่องผ้า ตำราที่เขียนไว้ตั้งแต่สมัยปีประมาณสามสิบเอ็ดสามสอง
อ๋อ อ๋อนี่แสดงว่าอาจารย์มีตำราที่เขียนเอง
มีฮะ
เกี่ยวกับผ้าลายอย่างแบบนี้ด้วยโอ้สุดยอดเลยนะคะ
มีครับ จะเขียนลายเส้นนะฮะตอนนั้นการพัฒนาการเรื่องทำผ้าลายอย่างมันทำไม่ได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
เขียนลายเส้นว่าผ้าลายอย่างประกอบไปด้วยอะไรบ้างคนนี้นะฮะเขียนเป็นตำราใช้สอนเด็ก
ค่ะอ๋ออ๋อเออแล้วที่เจี๊ยบสงสัยอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์สงสัยมากๆเลยค่ะ
ครับให้เด็กได้รู้ ครับ
แล้วจริงๆผ้าลายอย่างเนี่ยค่ะ
ครับ
มันคือผ้าอะไรอะคะอาจารย์
ผ้าลายอย่างคือผ้าที่เราทำตัวอย่าง
ค่ะ
และส่งไปยังอินเดียให้อินเดียเขียน
อ่าฮะค่ะ
เขียนตามลายของเราลายอย่างใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ส่งกลับเข้ามายังพระนครศรีอยุธยาสมัยโบราณนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
ส่งมาตาม ที่รับสั่งไปให้เขียน
อ๋อตามแบบที่เราส่งไปแล้วส่งกลับมาที่กรุงศรีอยุธยา
ครับ ใช่ ทีนี้ในสมัยนั้นเนี่ยอินเดียเขียนตามแบบเราเนี่ยเอ๊ะสวยอย่างเราเขียนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้อย่างนี้นะ
ค่ะ อ๋อ อืม
ตัวเทวดาตัวเทพต่างๆแม้กระทั่งครุฑ
อ่าฮะ
ใช้วิจิตรพิสดารอย่างที่ไทยเขียนนะเขาคือคนอินเดียเขียน
ค่ะ
เขาได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้วอันนี้คือลายแท้ๆ
เอ่อ เอ่ออันนี้คือลายที่คนอินเดียเขียน
ในสมัยนั้นใช่ฮะ สมัยนั้นอินเดียเขียน
อ๋อ
แต่มาในชั้นหลังเนี่ยผมลองมาทำใหม่ มาลองเขียนเรียงว่าก่อนเราจะส่งไปจริงๆอ่ะหน้าเทวดาหน้าเทพต่างๆมันจะวาง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราสามารถทำได้
อ๋อมีรายละเอียดที่สวยงามกว่าเปรียบเทียบกันนี่คือจะเห็นชัดมากเลยอะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลายอะไรอย่างเงี้ยมันคมชัดกว่ามากเลยอะค่ะอาจารย์ขา
ครับ
เจี๊ยบอะพอทราบมาว่าผ้าลายอย่างแต่ละผืนเนี่ยมันจะมีเรื่องราว
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ว่าเราจะเอาเรื่องราวเนี่ยมาเขียนบนลายผ้าป่ะคะอาจารย์โอ
ใช่ เราต้องคิด้ก่อนฮะ
โอ
เราคิด้ว่าในเรื่องราวที่นำเสนอมันเป็นงานศิลปะนะ
ค่ะ
เหมือนวาดภาพ
ค่ะ
วาดภาพต้องการนำเสนออะไรให้เป็นศิลปะไปยังคนที่ต้องการสื่อรับทราบศิลปะต้องการสื่อ
อ่าฮะ
นะฮะ ภาพก็เช่นกัน
อ่าฮะ
ต้องการสื่อเรื่องราวอะไรที่เราสื่อเนี่ยเรื่องราวชาดกเรื่องราวเกี่ยวกับความงดงามของกระเบื้องลวดลายเกี่ยวกับฝาผนัง
อืม อืม อ๋อ
แม้แต่เราอันนี้เรื่องชาดกก็เกี่ยวกับเรื่องพระสุทนมโนราพระอนุราชก็มีนางมโนรา
ไหมคะ อ๋อ
นะฮะก็โดนบ่วงบาศจากพรานบูร นะฮะก็พี่สาวทั้งหกเนี่ยที่เล่นน้ำด้วยกันเนี่ย
อ๋อ อ่า
ก็สามารถบินหนีได้หมดก็ทำเป็นลายก้านขดให้เกิดความเคลื่อนไหวว่ากำลังบินขึ้น
อ๋อ อ๋อเหมือนที่อ๋อ
อ่า
เหมือนสมัยเรียน
และตอนนี้ก็ พระสุทนก็ดั้นด้นมาตามหานางมโนราอย่างยากลำบาก
อ๋อ
นี่ฮะพระสุทน นี่คือเล่าชาดกไว้
อ๋อ
พอคนสงสัยว่าเป็นยังไงเราเล่าเป็นเรื่องเขาก็ได้
อ๋อ
สัมผัสกับความงดงามของชาดก
อ๋อแล้วมีลายอื่นอีกไหมคะอาจารย์
ว่าครับ นี่ฮะที่ก็เป็นลายเกี่ยวกับ
อันนี้เหรอคะอ่ะค่ะอาจารย์
ความงดงามของกระเบื้อง
อ๋อ
ในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย
หวานมากหวานมากลายนี้หวานมาก
ท่านรับสั่งให้
สีสันแบบ
ช่างจีนทำกระเบื้องอย่างที่พระราชประสงค์ ก็กระเบื้องพวกนี้สวยงามมาก
อืม โหสวยมากค่ะสี
มีการไล่สีหนักๆบนกระเบื้องเป็นชิ้นแล้วก็
โอ้
เจาะเป็นลายขอบกรอบเนี่ยกระเทาะนะฮะ
ค่ะ
ค่อยๆกระเทาะมันไม่คมอย่างนี้
อืม
กระเทาะแตกบ้างบินบ้างแล้วก็ประดับบนฝาผนังที่พระอุโบสถ
อืม อืมโอ้
นะฮะเป็นดอกโบตันเป็นผลทับทิมอะไรพวกนี้แล้วก็ผีเสื้อค้าง้คาวคนทาง
อืม โอ อันนี้ค่ะได้ยินชื่อมานานแล้วค่ะแบบ
<laughs> คือตัวนี้ทดลองกันสนุกฮะเพราะว่าจะทำยังไงให้เกิดมันประกายมุกขึ้นมาได้
นี่ค่ะ
ลายตัวนี้ก็ค้นคว้าไว้สามแบบอันนี้เป็นลายช่อพันพฤกษาที่เป็นโต๊ะประดับมุกในสมัยรอสามเหมือนกัน
ค่ะ โอ้สมัยรสาม
เราไปถ่ายมาช่อหนึ่ง แล้วก็มาผูกใหม่ให้เป็นลายกุดัน
โอ
เราไป้ซื้อหอยมุกมา
โห
จากจตุจักรแล้วมาถ่ายมาทำเป็นตัวนี้มันไม่ขึ้นไฟ
อืม
ไม่ขึ้นและไปพิมพ์บนผ้าบางผืนก็ไม่ขึ้น
อืม
ต้องพิมพ์บนซาตินซิลเท่านั้นถึงจะขึ้น
อืม
นะฮะ
คือต้องวันนี้ทำไมถึงอยากมาทำเทปเทปนี้รู้ไหมคะเพราะว่าอยากจะบอกกับทุกคนว่า ผ้าเนี้ยที่เราห่มอะค่ะมันไม่ใช่แค่เพียงอาภรณ์นะคะเบื้องหลังของการที่มันจะออกมาสวยงามแบบนี้แล้วส่งให้คนที่มีโอกาสได้สวมใส่ฉันอยากให้รู้เบื้องหลังมากๆว่าอาจารย์เศรษฐมันนะคะผู้เป็นผู้คิดค้นเนี่ยมีความแบบต้องตั้งใจแล้วก็ต้องมีความประณีตมากๆที่กว่าจะได้ผ้าแบบนี้จะเห็นผ้าแบบเป็นพันๆลายเลยค่ะทุกวันนี้อาจารย์หยุดหรือยังคะที่จะออกแบบมันอ๋อยังออกอยู่
อย่างอย่าง เพราะว่าเราค้นคว้าแล้วยิ่งสนุกพอเราเขียนเองด้วยสนุกไปใหญ่
อืม โอ้
ผ้าที่เราค้นคว้าตามทุกธรรมมีเยอะมากนะฮะ
ค่ะอืม
ยังทำได้ไม่หมดยังไม่ถึงครึ่ง
ยังไม่ถึงครึ่ง
ครับเราค้นมาหลายสิบปีมีเยอะหมายถึงว่าเรายังผลิตออกมาได้ไม่ถึงครึ่งนะฮะ
อืม อืม
แต่ส่วนมากที่ค้นคว้าเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่ขาดแล้วชำรุดแล้วไม่สมบูรณ์
อืมอืมอื
เราต้องมาต่อลายเพิ่ม
คือต้องต้องเพิ่มจินตนาการของเราของอาจารย์เข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ อย่างเราไปเจอเฉพาะท้องผ้าทำยังไงให้มันสมบูรณ์เราต้องมาต่อสังเวียน
ค่ะ อ๋อ
มาต่อเป็นกรวยแต่ทำยังไงให้ลายเนี่ยเมืองอินเดียเขียน
อ๋อ
อันนี้ต้องสร้างโปรแกรมในการเขียนขึ้นมาให้เขียนเหมือนกับอินเดียเขียนเนี่ยต้องทำยังไง
อ๋อ อ๋อ
เส้นต้องเหมือนที่เขาเขียนนะฮะ
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้อาจารย์ใช้เป็น drawing อย่างเดียวหรือว่าเป็นมีเครื่องช่วยอะไรด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้
สองอย่างนะบางทีเราสเก็ตมือรอไว้ก่อนก็มี
อ๋อ ค่ะ
บางทีก็ลงสีแล้วแต่แต่ก็ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยอ่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อใช้คอมพิวเตอร์ช่วยด้วย
อ่า
ลายเนี้ยค่ะอาจารย์จำได้ไหม
จำได้
เป็นครั้งแรกที่หนูเจอกับอาจารย์เลยนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็หนูก็ได้มีโอกาสได้ผ้าได้รับผ้าผ้าลายเนี่ยค่ะของอาจารย์มาเดี๋ยวถ้าเกิดทุกๆคนเห็น magazine ก็จะมีออกนะคะคือผ้าลายอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผ้าแบบที่มันจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะพี่เจี๊ยบเจอผ้าของอาจารย์ซึ่งพี่แบบพอมานั่งฟังนะพี่รู้สึกว่าพี่มีความประทับใจในเนื้องานแล้วก็ในคุณค่าของผ้าของอาจารย์มากพี่ก็จะนำผ้าของอาจารย์เนี่ยไป เพิ่มไปปรับให้มันแบบว่าเหมือนกับอาจารย์ทำมาสวยแล้วอยากให้มันแบบบางคนเนี่ยชอบความแวววับชอบแบบอัญมณีให้มันอยู่บนชุดอะค่ะอาจารย์เจ๊ก็เลยขออนุญาตเอาผ้าของอาจารย์นะคะลองไปทำแบบนี้ดูอะค่ะอาจารย์
อ่า <laughs> สวยฮะเป็นมิติฮะ
ใส่ สีใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อันนี้เพิ่งลองตัวแรกเลยค่ะ
อ่า <laughs> สวยฮะ
หนูเริ่มมีความรู้สึกเหมือนอาจารย์แล้วรู้ป่ะว่าหนูลองไปหนูมีความสุขเหมือนกัน
อ่า อ่า
ว่าแบบเฮ้ยเอามาปักดูว่าลายนี้มันจะเข้าไหมอะไรมันจะเข้าไหม
อ่าขอขอบคุณคุณเจี๊ยบด้วยนะครับที่ว่า
โอ้ค่ะอาจารย์
นำผ้าไทยไปสานต่อ
ค่ะ
แล้วไปทำให้ผ้าเกิดความงดงามมากยิ่งขึ้น
ค่ะอาจารย์
คือเห็นแล้วสะดุดตามากยิ่งขึ้น
ค่ะอาจารย์อาจารย์แต่
นะครับ ความงดงามของผ้าต้องช่วยๆกัน
แต่หนูจะบอกเลยว่าหนูว่าต้องขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้หนูว่าได้มีโอกาสเดินมาเจอแล้วตั้งแต่วันแรกที่หนูเดินเข้ามานะอาจารย์มีแต่จะบอกเล่าเรื่องราวรู้สึกสนุกหนูรู้สึกเหมือนมาฟังแบบ
<laughs> ขอบคุณครับ
ฟังนิทานที่มันมีความรู้อะค่ะอาจารย์อาจารย์คะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากเลยตอนนี้อาจารย์กำลังออกแบบลายผ้าให้กับ
อ่า
Deep Love ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่นี่ว่ามันมีงานปักเข้ามาผสม
ใช่ค่ะ
ในการออกแบบก็คิดคิดขึ้นเยอะกว่าเดิม
ใช่ โอ้ใช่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 ตื่นเต้นมากเลยอยากเห็นมากเลยใกล้เสร็จหรือยังคะอาจารย์
จากเขียนลายเฉยๆไม่ได้ละ อ่า ใช่ฮะ
ใกล้แล้วนะคะอาจารย์โอ้เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่าครับ
ลูกค้าของ Deep Love นะคะหรือคนที่อยากสัมผัสอันนี้ในแนวเจ้าสาวนะคะเดี๋ยวจะได้สัมผัสฝีมือของอาจารย์อาจารย์บอกว่ารออีกแป๊บหนึ่งนะคะมันจะเป็นการผสมผสานระหว่างลายปักแล้วก็คุณค่าที่อาจารย์ได้ศึกษามาเกือบทั้งชีวิตของอาจารย์เลยค่ะนะคะโอ้สุดยอดเลยนะคะอาจารย์วันนี้แบบคุ้มค่ามากเลยนะคะกับเรื่องผ้าลายอย่างนะคะซึ่งเป็นฝีมือการการเขียนลายของอาจารย์เศรษฐมันเลยนะคะโอ้สุดยอดทุกคนคงคงจะรู้สึกฟังแล้วหัวใจมันแบบเนาะกับคุณค่าแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมของไทยทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
อยากให้อาจารย์ฝาก ว่าวัฒนธรรมของที่มีค่าแบบนี้ค่ะอาจารย์ หนูเห็นอาจารย์แบบตั้งใจมากเลยอะค่ะแล้วจะทำยังไงคะอาจารย์ที่มันอยู่ต่อไปได้นานๆมันเป็นแบบ
มันอยู่ที่เยาวชน
ค่ะ
อยู่ที่หน่วยงานรัฐตอนนี้หน่วยงานรัฐก็เริ่มตื่นตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการตอบรับ
ค่ะ
ในการที่มีการตื่นตัวตอบรับเนี้ยมันมีผล
ค่ะ ค่ะ
นะคณะทุกละครที่ออกมาก็มีผล
ค่ะ
นะทุกสิ่งอย่างมันประจวบเหมาะทำให้ผ้าไทยนี้กลับขึ้นมาละ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันฟื้นขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้จะอยู่ได้หรือต่อไปไหมเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ว่าหน่วยงานรัฐจะทำต่อเนื่องไหม
อ๋อ
และคนจะนิยมมันต่อเนื่องไหมครับ
อ๋อโหสุดยอดค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับทางเรานะคะอาจารย์ขอบคุณนะคะอาจารย์
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะ